สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวัน บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่4 มีนาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวลิค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจพบเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะไม่มีกลุ่มฝนค่ะ ภาพเรดาร์สถิงพระค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะไม่มีกลุ่มฝนเช่นกันค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 36.3 องศาเซลเซียสค่ะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ 22.2 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝนสถานี24 ชั่วโมงค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะโดยปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้นะคะคือ 6.1 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอสะเดาจังหวัด Songkhla ค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศวันนี้นะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะจะเจอกับคลื่นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะไปดูรายจังหวัดกันค่ะ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชพัทลุง Songkhla ยะลานราธิวาสนะคะจะมีฝนอยู่ที่20%ของพื้นที่ค่ะ ชุมพรสุราษฎร์ธานีปัตตานีนะคะจะมีฝนอยู่ที่10%ของพื้นที่ค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 22-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 30-36 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะจะเจอกับคลื่นลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันออกที่มีความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ค่ะต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศ 7 วันข้างหน้านะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 มีนาคมค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 มีนานะคะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 20%ของพื้นที่ค่ะ และต่อไปเป็นการ คาดหมายสภาวะอากาศของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 มีนาคมค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 20%ของพื้นที่ตลอดช่วงเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอจบการพยากรณ์อากาศโดยเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไวใส่